ต้นปี 2568 นะครับ เปิดปีใหม่มาแน่นอนครับ ห่วงของการเมืองห่วงแรกที่ต้องจับตามองกันเป็นพิเศษ ก็คือการเมืองท้องถิ่น เลือกตั้งนายกอบจครับกำหนด 1 กุมภาพันธ์ ก็เหลืออีกประมาณ 1 เดือน ที่จะต้องหาเสียงกันนะครับ แน่นอนว่าดุเดือดแน่นอน โดยเฉพาะพื้นที่ที่หลาย ๆ คนจับตามองเป็นพิเศษ ปราจีนบุรี เป็นที่ที่เกิดเหตุปะทะกันยิงกัน จนทำให้สจ.โต้ง ซึ่งเป็นสามีของสจ.จอยเนี่ยเสียชีวิตนะครับ ก็ทำให้วันนี้เนี่ยหลาย ๆ คนก็จับตามองไปยังพื้นที่นี้เป็นพิเศษ ไปดูความเคลื่อนไหวของสจ.จอยกันหน่อยครับสจ.จอยก็คือคุณณภาพัฒน์อัญชสานิชมนนะครับ วันนี้ก็ได้พูดถึงการเตรียมความพร้อมของตัวเองนะครับที่เรียกได้ว่านะมาพร้อมกับการอวยพรปีใหม่ในโลกออนไลน์ด้วยครับ โดยสจ.จอยเนี่ยก็โพสต์ Facebook เป็นภาพโทนสีแดงครับนี่ภาพนี้ แล้วก็อวยพรปีใหม่นี้ จอยขอส่งความปรารถนาดีไปถึงทุกคนด้วยใจจริง ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง และประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ตั้งใจ ปีที่ผ่านมาจอยรู้สึกซาบซึ้งในความรัก และกำลังใจที่ทุกคนมอบให้ และในปีหน้านี้จอยจะทำงานอย่างหนัก เพื่อพัฒนาชุมชนและชีวิตของพวกเราให้ดียิ่งขึ้น จอยขอให้ปี 2568 เป็นปีแห่งโอกาส ความร่วมมือและความสำเร็จของพวกเราทุกคน สุขสันต์ปีใหม่ค่ะ นางสาวนภาพัฒน์อัญชสานิชมน สจ.จอยเบอร์ 4 โพสต์ข้อความตามสโลแกนใหม่ของนายกอิงเลยครับ เป็นปีแห่งโอกาสนี่ ก็เห็นว่ามอตโต้ข้อความนี้เหมือนกับจะเป็นธีมหาเสียงหลักของเพื่อไทยในปีนี้นะครับ ขณะที่ความคืบหน้าคดียิงสจ.โต้งครับก่อนสิ้นปี 67 ทางกองปราบปรามเนี่ยบอกว่าหลังปีใหม่อาจจะมีการประสานย้ายโกธรที่ตอนนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำนครนายก ให้มาอยู่ที่เรือนจำในกรุงเทพ ขณะเดียวกันก็มีประชุมคดีกันหลายครั้ง มีการรวบรวมพยานหลักฐาน จากการบุคคลบ้านโกธรบ้านคนใกล้ชิด รวมถึงบ้านรองอุ และหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ทั้งหมดไว้ที่กองปราบ แต่ก็ยังไม่มีการเปิดเผยความคืบหน้าคดีใดๆ คาดว่าหลังหยุดยาวปีใหม่อาจจะมีความชัดเจนนะครับ แต่อีกด้านหนึ่งครับ คุณกนกวรรณจิ๋วเชื้อพันธ์รองโฆษกกรมราชทัณฑ์ก่อนหน้ามีการเปิดเผยถึงกรณีกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ได้รับโอนสำนวนคดีสจ.โต้ง จากสภ.เมืองปราจีนบุรี และทางพนักงานสอบสวนจะต้องประสานขอย้ายตัวโกธรนะครับ แล้วก็พวกจากเรือนจำจังหวัดนครนายกมาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ทางคุณกนกวรรณบอกว่าในตอนนี้ทางเรือนจำพิเศษกรุงเทพยังไม่ได้รับการประสานว่าจะย้ายตัวคุมขังโกธรและพวกจากเรือนจำจังหวัดนครนายกแต่อย่างใดครับ แต่ถ้ามีการประสานย้ายตัวมาก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของราชทัณฑ์ ส่วนกรณีที่โกธรเป็นผู้สูงอายุ และเพิ่งได้รับการผ่าตัดหัวเข่า หากมาถึงเรือนจำพิเศษกรุงเทพ แล้วจะถูกส่งตัวเข้าแดนสถานพยาบาล หรือถูกย้ายไปที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์เลยหรือไม่ รองโฆษกกรมราชทัณฑ์บอกว่ามีความเป็นไปได้แต่เมื่อตัวมาถึงเรือนจำก็ต้องตรวจสุขภาพร่างกายตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์ก่อนซึ่งต้องตรวจโดยแพทย์และพิจารณาว่าจำเป็นต้องย้ายไปที่ไหนทั้งนี้ส่วนถ้าแพทย์เล็งเห็นว่าสุขภาพร่างกายของผู้ต้องขังไม่แข็งแรงก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องขังที่จะได้รับการรักษาพยาบาลแต่หากจะต้องนอนรักษาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์นานเท่าไหร่ก็จะเป็นดุลพินิจของแพทย์เป็นหลักนะครับซึ่งปัจจุบันนี้โกธรก็ต้องยอมรับครับอายุมากแล้วฮะ อายุ 85 ปีและเดี๋ยว 30 เมษายนนี้ก็คืออีกประมาณ 4 เดือนโกธรก็จะ 86 แล้วด้วย ก็ถือว่าเป็นผู้สูงอายุนะครับ
ครับ